นอยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาแอคสำรองมาส่องก็ได้ <laughs> ไม่รอดหรอก ตามล่าแก ฉันตามล่าแกให้ได้ อาจจะดูอยู่ได้นะตอนนี้ขอดูหน่อย อาจจะตอนนี้อาจจะกำลัง <laughs> ผู้หญิงคนนั้นอาจจะกำลังหงุดหงิดที่เมนไม่ได้ก็ได้นะ แกไม่รอดแน่ <laughs> ถูกต้อง ขอบคุณค่ะพี่ อันเหรอ แกไม่รอดแน่ นาง อาริยา ทำไมเน็ตกูจ้าจังวะ โหโทรศัพท์กูเก่าฮอดอีกสวัสดีพี่กรณ์ เน็ตจ้าจังวะ งง เน็ตกูกับมดกันนี่ กูบ่ได้มดนี่ โอ้มาละ สวัสดีพี่ชิม ชิม ซิม โอ้เน็ตจ้าแฮะ 50 นาทีแล้ว <laughs> ซิม ซิม โอเค พี่ซิม ชิม ซิม ซิมมือถือ เอ เน็ตมอนแหกกะบะ บานเปิดเพลงใดนี่ สวัสดีพี่ ชอช้าง ชอช้างครับ รู้ค่ะหนู รู้ค่ะหนูแค่พูดไปงั้นแหละ โทรศัพท์น้องแล้วแบตหมดอีก เอ้ย เน็ตหมดอีก <coughs> เต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อย ว้าว ลูกโปมีลูกแล้วนี่ สวัสดีพี่พี แชร์ไลค์ให้ใครอ่ะ สวัสดี ทุกคนขอใจให้หนูด้วย ทุกคนอย่าลืมขอใจให้หนูด้วยสวัสดีพี่สวัสดี ร้อนปะครับร้อน ทุกคน เน็ตมันเป็นอย่างวะทำไมใจบ่ได้ งงว่ะ เน็ตฮากับบริการนี่ สวัสดีครับ โห โดนคิดเดี๋ยวเธอ เชื่อมต่อแล้ว เชื่อมต่อแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้ อยากอยู่มังกรแดง ยาอ่อน เป็นไรไปหมดวะ สวัสดี ทุกคนช่วยหนูเข้าใจหน่อย ก่อนหนูจะลงไลฟ์ หนูจะ อีก8 นาทีหนูจะลงไลฟ์ไป หายายนั่นก่อน จะไปหาตัวแม่ตัวมัมคนนั้นก่อน